วันนี้ที่พิซซ่าฮัทเขามีโปรโมชั่นถาดกลางลด 98 บาท น่าจะมีวันเดียวนะเดี๋ยวคน เดินเข้าแถวกันเลยไปนู่นเลย <laughs> ตอนแรกก็สงสัยว่าอะไรแต่ ชาติไหนได้กินนะเพราะที่อยู่ข้างหลังเลย <laughs> ไปกันหมดละ <laughs> สงสัยโปรโมชั่นหมด ดู ฝนตกหนักชัวร์เลยจ้า มืดตื้อมาเลย กูต้องรีบออกไปแล้วก่อนที่จะโดนน้ำสาด สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ 22 พฤษภาคมนะฮะกูไม่ได้ถ่ายมาตั้งหลายวันเลยนะฮะ ตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคมนะฮะไอ้เหี้ยกี่2 อาทิตย์กว่าแล้วมั้งเนี่ยฮะมันไม่มีอะไรให้ถ่ายนะฮะคือช่วงนี้มันมีแต่ทำงานที่ร้านทำงานที่ร้านแล้วก็ขึ้นข้างบนทำงานที่ร้านออกไปหาอะไรกินแล้วขึ้นไปข้างบนนะมันไม่มีอะไรนะแต่ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรนะแต่ว่าวันนี้แม่งถ่ายปรากฏการณ์หน้าร้านพิซซ่าให้ดูก็เลยถ่ายต่อแม่งเลยนะฮะนั่นแหละนี่วันนี้ร้านปิดเร็วนิดนึงนะฮะเพราะว่า มัน คนเข้าไปร้านพิซซ่ากันหมดนะฮะก็วันนี้ลูกค้าน้อยก็เลย ปิดก่อนก็เลยแล้วก็รีบออกมาก่อนนะเพราะว่าแบบมันดูเหมือนฝนจะตกแต่ตอนนี้ยังไม่ทุ่มเลยมั้งแต่ว่านั่นแหละฮะ ไหนๆก็ปิดแล้วนะพอไปเซ็นทรัลหน่อย ไม่ได้ถ่ายอะไรที่เซ็นทรัลนะฮะมันก็ไม่ได้มีอะไรให้ถ่ายนะกูลืมนั่นแหละนะแต่ <laughs> ไม่ได้ถ่ายหลายวันนะฮะก็กูไปเซ็นทรัลกูก็เลยลืมนะฮะว่ากูต้องว่าเอ้ยกูควรจะถ่ายดีไหมนะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะฮะก็แหละก็ พอไปถึงเซ็นทรัลก็แบบไปนั่งที่ไอ้ food center ไอ้ food patio นั่นนะแล้วก็ซื้อไอ้อาหารร้านเดิมนะไอ้ร้านที่ผมไปกินตอนนั้นไอ้ร้านอะไรวะ ไอ้ร้านอาหารญี่ปุ่นอะไรญี่ปุ่นเกาหลีอะไรที่กูซื้อสั่งหมูกิมจิอะไรมากินตอนก่อนนั่นแหละนั่นแหละสั่งร้านนั้นกินแล้วก็นั่งอยู่นั้นแป๊บนึงนะฮะเพราะว่าเมื่อวันนี้ไม่ได้รีบไงวันนี้ร้านปิดเร็วนะฮะก็เลยนั่งชิลที่สูตรอาหารนั้นได้แล้วเพราะว่าที่โซฟานั่งมันก็นุ่มดีนะฮะแล้วแอร์มันก็เย็นดีนะฮะนั่งได้นานเลยนะฮะกูอยู่ตรงแล้วก็อยู่ตรงนั้นไปสักพักนึงแหละก็ แล้วก็พอไปสักพักนึงกูขึ้นไปชั้น3แล้วก็ไปที่ B2S นะฮะว่ากูเดินก็กูปกติเวลากูไปเซ็นทรัลกูเช็ค B2S ทุกทีนะเพราะว่า ก็แบบมันดูไงเผื่อว่ามีหนังสือการ์ตูนเล่มใหม่เรื่องใหม่ที่กูอยากได้หรือว่าแบบ เรื่องเดิมแล้วมีเล่มใหม่ออกมาอะไรแบบนี้ไงนี่แล้วกูได้นี่ติดมานะฮะ วันพีซเล่ม108นะฮะออกในไทยแล้วออกที่ญี่ปุ่นต้องนานอะไรเงี้ยเพิ่งจะเข้าไทยไม่รู้ทำไมช้าจังนะก็นั่นแหละบางทีพวกนักแปลอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะอาจจะแปลยากเลยมึงนะแต่นั่นแหละ ก็ได้วันพีซเล่ม108มาแล้วแต่นั่นแหละพูดถึงเรื่องการ์ตูนเนี่ยกูได้ดูแบบเพราะว่าระหว่างที่ผมไม่ได้ถ่ายตั้งแต่วันที่5ถึงวันนี้นะฮะกี่วันวะเนี่ย22 ลบ 5เท่าไหร่วะ18ถ่ายไม่ได้ถ่าย18วันนะฮะเกือบ2 อาทิตย์ยังเกือบ2 อาทิตย์3 อาทิตย์เกือบ3 อาทิตย์นะฮะนั่นแหละ แต่ว่าระหว่างนั้นกูก็มีหนังสือการ์ตูนเพิ่มมานะฮะ นี่เมื่อวันก่อนไปกี่วันแล้วไม่รู้หลายวันแล้วกูก็เดินไป B2S เดินไปไอ้เซ็นทรัลมาเหมือนกันแล้วก็ไปดู B2S มาแล้วก็ได้ แล้วเจอไอ้นี่อยู่ดีนะฮะ Crazy Diamond Demonic Heartbreak นะฮะหรือว่าภาษาไทยเรียกนะฮะ Crazy D ด้วยรักและใจสลายนะฮะเล่ม3นะได้มาก็นั่นแหละครบละไอ้เรื่องไอ้ spin-off โจโจนี่ก็มีครบ3เล่มนะแล้วรอโจโจแลนด์ออกนะฮะก็เห็นประกาศลิขสิทธิ์แล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้ว่าเมื่อไหร่โจโจแลนด์จะเข้านะเพราะว่าจริงๆเล่มหนึ่งมันออกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วยังไม่มาสักทีไม่เป็นไรแต่เขาประกาศแล้วเดี๋ยวมันก็มานะฮะพอกูมาเดี๋ยวกูก็เก็บโจโจ้ต่อนะฮะแต่นั่นนะ แต่ว่าวันนั้นกูไม่ได้ซื้อแค่เรื่องนี้เนี่ยกูได้นี่ด้วยอะไรวะ อีSpy Family Official Facebook นะฮะมันเหมือนเป็น อะไรอะ ไกด์ตัวละครอะไรนะ มันเอาไว้สะสมมันนะกูยังไม่ได้อ่านหรอกเนี่ยแต่ว่า เดี๋ยววันไหนไม่รู้จะอ่านอะไรก็หยิบมาอ่านเรื่องก็ได้นะเพราะว่ามันเหมือนเป็น ดิกชันนารีเกี่ยวกับตัวละครในเรื่องแล้วก็อะไรในเรื่องนั่นแหละนั่นสิไม่ใช่มันไม่ใช่มังงะนะฮะดูนะ มึงเปิดให้กูเลยเนี่ย มันเหมือนเป็นหนังสือเรียนมากกว่าแต่ว่าเกี่ยวกับ Spy Family นะฮะนั่นแหละแล้วก็ตอนนั้นยังมีอีกเล่มหนึ่งฮะแล้วนี่ฮานาโกะคุงนะฮะเล่มศูนย์นะฮะ ไม่รู้ว่ามันมีเล่มศูนย์นะฮะพอก็เลยหยิบมานะฮะแบบไอ้พอกูเดินไปตอนนั้นกูเห็นเขาวางไอ้เนี่ยไว้บนตรงไอ้ชั้นโชว์ใช่ไหมกูเลยหยิบมาแต่ว่าแล้วพอกูหันหลังจากตรงที่กูหยิบนี่มาไอ้กูเห็นไอ้นี่อยู่พอดีเลยนะฮะก็เลยได้มา2เล่มเลยนะฮะแล้วก็ได้อี Spy Family เลยนั่นแหละก็ มันเหมือนจะเป็นแบบ pilot มันเหมือนแบบตอนแรกตอนก่อนที่แบบซีรีส์หลักมันจะเริ่มมันก็แบบวาดมาก่อนนะฮะซื้อมาสะสมซื้อมาอ่านก็อ่านไปแล้วนั่นแหละก็นั่นแหละฮะก็ตอนหลังจาก วันที่5ถึงวันนี้ผมมีหนังสือการ์ตูนเพิ่มมา4เล่มนะฮะก็ไม่เยอะมากนะฮะเพราะว่าช่วงนี้กูเบาๆเพลาๆกับการซื้อหนังสือการ์ตูนหน่อยหน่อยดีกว่านะเพราะว่าก็ถ้าเกิดเพิ่งจะดูของวิดีโอวันที่5มาก็น่าจะเห็นนะว่าวันนั้นกูซื้อการ์ตูนมาเยอะนะฮะ ก็นั่นแหละ กูยังอ่านไม่หมดเลยแม่งก็ฮานาโกะคุงก็อ่านหมดแล้วแต่อีที่กูซื้อมาอย่างอื่นนะยังอ่านไม่หมดเลยนะก็เดี๋ยวไว้ค่อยอ่านนะแต่นั่นแหละ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะวันนี้ไม่มีอะไรนอกจากนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลงไปทำงานเหมือนเดิมนะไอ้เหี้ย กูอยากรู้ว่าแบบว่าระหว่างตอนกูเดินไปอ่ะแบบกูเดินไปชนอะไรแล้วแบบมันมีเสาไฟฟ้าใช่ไหมแล้วเหมือนมีตู้อะไรมันตู้เกี่ยวกับตู้ไฟฟ้าตู้เกี่ยวกับบังคับไฟฟ้าอะไรเนี่ยมันเป็นตู้เหล็กนะฮะกูเดินไปท่าไหนไม่รู้อีตรงนี้แม่งชนไปซะแรงเลยกูมันมีแผลไหมวะ ไม่เห็นนะแต่แบบแต่มันยังเจ็บอยู่เลยตอนนี้ <laughs> แต่ถ้าเกิดกูไม่นึกถึงมันก็ไม่เจ็บนะแต่ว่าพอกูนึกได้ว่าไอ้เหี้ยไอ้นี่มันหายแล้วมันก็เจ็บขึ้นมาเลยนะฮะแต่ตอนกูเดินไปถึงเซ็นทรัลกูนั่งไปกูยังรู้สึกเลยอีเหี้ยกูชนแบบไหนวะทำไมมันเจ็บจังแต่ว่ากูดูในกล้องแล้วก็ไม่เห็นมีแผลนะเห็นมีแต่พุงกูเนี่ยที่ขึ้นมาในกล้องนะกูจะโชว์ทำไมวะ <laughs> แต่นั่นแหละก็ ไม่มีอะไรแล้วเนาะวันนี้ไม่มีอะไรฮะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานอีกวันหนึ่งส่วนแล้วก็มะรืนนี้ทำงานอีกวันหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยววันที่25เดี๋ยววันที่25เดี๋ยวผมไป ผมหยุดงานวันหนึ่งนะเพราะว่าวันที่25ผมจะไปฟิวเจอร์นะฟิวเจอร์บาร์รังสิตนัดไอ้แทนไว้นะฮะแล้วก็นัดไอ้กุลไว้นะฮะกูจะนัดไอ้กิจด้วยแต่ไอ้กิจมันมาไม่ได้เพราะว่ากูเพิ่งจะรู้แล้วว่าไอ้กิจมันบวชอยู่นะฮะตอนนี้มันก็เลยมาไม่ได้นะฮะก็ จะไปฟิวเจอร์กับแทนกับกุลนะเพราะว่าเดี๋ยวกูจะไปซื้อเกม Nintendo Switch ที่เพิ่งจะออกใหม่นะครับมันเพิ่งจะออกวันนี้ด้วยแหละไอ้เหี้ยแต่ว่า ยังไม่หยุดงานไปนะฮะก็เดี๋ยวกูไปวันที่25ได้ชวนพวกแทนอะไรไปได้ไงก็ Paper Mario Thousand Year Door Remake นะฮะก็เดี๋ยวกูไปซื้อมาเล่นนะฮะ นั่นแหละแล้วก็บางทีถ้าเกิดมีตังพออาจจะซื้อไอ้เกม Princess Peach Showtime อะไรมาด้วยก็ได้แต่ว่าก็ดูกันแล้วกันนะฮะ <laughs> ก็ เดี๋ยววันที่25ไปนะฮะก็เดี๋ยวจะพยายาม ถ่ายวันพรุ่งนี้ก็มะรืนนี้ด้วยแล้วกันเนาะถ้าเกิดกูหาอะไรถ่ายได้กูก็ถ่ายให้ดูนะไอ้เหี้ยเพราะว่าเดือนนี้กูเพิ่งจะ วิดีโอนี้เพิ่งจะเป็น vlog วันที่อันที่3ของเดือนนี้นะฮะซึ่งแล้วนี่วันที่22นะฮะไอ้เหี้ยเดือนนี้วิดีโอน้อยมากเลยนะฮะถ้าเกิดกูเว้นไปมากกว่านี้บางทีวิดีโอนี้อาจจะเดือนนี้อาจจะมีไม่ถึง10วิดีโอนะ <laughs> นั่นแหละ ก็ไม่นอนแล้วไอ้เหี้ยพูดเยอะนะฮะเดี๋ยวกูลงเดี๋ยวกูพรุ่งนี้กูต้องตื่นเช้าอีกนะนั่นแหละถ้าแค่นี้แหละถ้าไงไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ